ย้อนวันวานสุดพีค ศรรามลั่น สิบเจ็ด ปี ไม่มีเลิฟซีนใดที่ชอบเท่าเล่นกับคนนี้ อินสตาแกรม เก้าสิบ ซอง ได้โพสต์คลิปย้อนวันวานหนุ่มศรรามวัยหนุ่มพระเอกสายทะเลนไปออกรายขณะไปออกรายการทางช่องเจ็ดที่มีกบสุวนันท์คู่ขวัญสุดฮิตและยังมีปอณัฐวุฒิครั้งยังอยู่ช่องเจ็ดรวมทั้งจุ๋ยวรัทยาและบีสวิทมาร่วมรายการโดยเป็นโมเมนต์เรียกเสียงฮาหนุ่มศรรามประกาศว่าเล่นละคร สิบเจ็ด ปีไม่มีฉากเลิฟซีนฉากปล้ำเรื่องไหนที่คนดูชอบดูเท่ากับเรื่องดาวพระศุกร์แถมรีบตรงไปนั่งข้างๆกบสุวนันท์คู่จิ้นในตำนานพร้อมแกล้งอำนางเอกคู่ขวัญจะสาธิตฉากจูบปากด้านกบสุวนันท์ถามว่าคุณมานั่งตรงนี้ทำไมพี่หนุ่มตอบติดตลกว่าเดี๋ยวน้องสาวผมจะแต่งงานแล้วผมอยากนั่งใกล้ได้หรือเปล่าทำเอาฮากันทั้งรายการทั้งนี้มีชาวเน็ตที่ยังตราตรึงกับวันวานคุณภาคและดาวพระศุกร์เข้ามาคอมเมนต์ความประทับใจอาทิอันนี้จริงนะช่วงนั้นมันที่สุดในใจเลยดาวพระศุกร์คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคู่จิ้นในตำนานคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณภาคหล่อไม่ไหวคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณสุวนันท์สวยมากค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงๆผ้าห่มในตำนานคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารอหน้าจอแต่หัวค่ำเลยจริงๆเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ